สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับช่อง adisornfamily ช่องนุกกี้แฟมิลี่ช่อง baosorn-บ่าวศรบ้านจำปาดงเหนือนะครับ โอ้โห สุดว้าวนะครับ บ้านพี่เหน่งพี่เมย์นะฮะสวยมากนะครับ ต่อไปก็คงต้องทำโรงจอดรถเนาะ FC บ้านพี่เหน่งพี่เมย์ก็เหลือต่อน้ำต่อไฟ แล้วก็จะเหลือโรงจอดรถนะครับ นะพอบ้านตู้คอนเทนเนอร์ก็เชื่อมไฟก็ใช้ได้เลย สวัสดียายละด้วยนะครับ เชื่อมน้ำเชื่อมไฟ แล้วก็ใช้ได้เลย FC โอ้โห สุด ดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านพี่เหน่งพี่เมย์นะครับ FC พามาดูการตั้งบ้านนะครับ การตั้งบ้านย้ายมาจากกกอกนะครับ มุมมองที่แตกต่างนะไปดูงานกันครับ FC ครับ ที่ลานองค์ปู่นะครับ สวยเนาะ FC มันดูเข้ากันเข้ากัน ใครอยากมีบ้าน ดูไว้นะครับ ดูไว้ ไม่มีตังก็ดูได้นะครับ FC อย่าไปคิดว่ามีไม่มีนะครับ ทุกอย่างมันอยู่ในจินตนาการของเรานะฮะ ทุกคนก็อยากมีบ้านนะฮะ อยากมีบ้านมีความฝันของตัวเอง ก็สักวันหนึ่งความฝันของแต่ละท่านก็คงจะสำเร็จ ถ้าทุกคนไม่หยุดฝันนะฮะ ตอนนี้รถพอฟื้นนะฮะ ไม่รู้ไปไหนมาเนาะเป็นกลางร่มอยู่หลังรถ มาทางบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะ FC โต๊ะไม้ มีโต๊ะไม้นั่งเล่นอู้ล่าสุดทำการติดตั้งประตูแล้ว สุดว้าวเพิ่งสังเกตเห็นว่าประตูมาแล้วนะครับ FC เหลือกรลูกบิดนะ FC มีกรลูกบิดใส่เข้าไปนี่ก็สุดยอดเลยนะฮะ นี่ สีสวยด้วย very good very good เป็นเหมือนไม้อัดนะครับ เป็นน่าจะประตูไม้อัดนะ FC ลวดลายสวยดีครับ ข้างในก็สวยครับ สวยครับข้างใน ดูองค์พ่อปู่ปริจิตนาคราชจำลอง สวัสดี FC ทุกท่านนะครับล่าสุดตอนนี้ รถ ช่างพงนะไปไหนมานะครับนะ เข้ามาแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ไปไหนมานะครับ ช่วงสายๆนะครับของวันพุธนี้นะครับ FC ล่าสุดที่ลานองค์ปู่นะครับ เอ๊ะมีรถเข้ามาครับ มีรถเข้ามารถใครเอ่ย ไม่คุ้นนะ ไม่คุ้น FC หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะ รอดูนะครับ FC นะ ตอนนี้ยูทูบเบอร์เราก็เริ่มหันมามองแล้วนะครับ ว่าเอ๊ะใครมา โอ้มีเด็กเข้ามาด้วยนะ เอ๊ะมากลับรถเฉยๆหรือเปล่านะ วนรถออกไปแล้ว ก็บรรยากาศ วันพุธนะครับ FC ล่าสุดจากลานองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับนะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วย ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง adisornfamily ด้วยนะครับ แดดแรงมากเลย FC ต้องได้ใส่หมวกนะ ขอบคุณครับ